ผ่านการซ่อมครับ Honda CRV 113 ครับ เปลี่ยนหม้อลมเบรก หม้อลมเบรก ไอตัวดันสายพานหน้าเครื่องนะตัวนี้นะ แล้วก็เบรกดิสเบรกหน้า4อัน แล้วยางไม่ปั๊มเบรกครับ ยางไม่ปั๊มเบรกแล้วก็เบรกหลังครับ เบรกหลัง แล้วก็เบรกมือ4อันครับ น้ำมันเบรก น้ำมันพวงมาลัย power แล้วก็ สายไฟ ABS ล้อหลังข้างซ้ายหรือเบาะทั้งคันครับ Honda Civic วันเสาร์ ของรถมารับรถได้ครับ เหลือเครื่องครับ เหลือสายพานโซ่ราวลิ้นครับดังก็ โอ้จอดรถเยอะแยะเลยวันนี้ ว้าว ระบายครับ เสร็จแล้วครับกลับบ้านได้ เหลือซ่อมลิฟต์ยังไม่เสร็จ หลักฐานการซ่อมครับ ดูได้ครับตัวนี้นะครับ เบรกหน้าเบรกหลังลมครับ ลูกรอก สายพาน นี่ของอะไรของวีโก้บ้างนี่ โอ้ ข้าวกลางวันครับ ถุงเดียวแค่นี้แหละโอ้เศร้าชีวิตไปจับ ลิฟต์ใส่แล้วครับเหลือใส่สายข้างครับ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จอยู่ ไม่ได้ตั้งศูนย์หลายวันแล้ว หลักฐานการซ่อมครับ สำคัญมากสำหรับเจ้าของรถที่ไม่ได้มาดู มีหลักฐานให้ดูครับไม่ต้องห่วง เปลี่ยนอะไรมั่ง มีหมดเลยครับหลักฐานการซ่อม ไก่หายไปไหนวะ ลิฟต์ใกล้ได้แล้วซ่อมลิฟต์เป็นช่างซ่อมลิฟต์ครับ ว้าว สปริงอยู่ไหนสปริงนี้ อันนี้ใส่แล้วครับ นี่ง่ายอยู่ไม่ยาก นี่ไม่มีงานเข้ามาเลยเงียบกริบ ช่างแก่ๆกับยางเก่าๆไม่มีงานเข้ามาเลย เดี๋ยวหายไปไหนวะ ไม่ได้ปะยางหลายวันแล้ว มีปลาอยู่แต่ไม่ได้ปะ เฟิบ ซ่อมลิฟต์ซ่อมลิฟต์ เอ๊ครับ